ต่อไปเป็นสูตรที่ 4 แล้วนะ สูตรที่ 4 แล้วนะคะ เราจะทำการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของการบวกการลบ ไม่ยากเลยนักเรียน นักเรียนกระจายทำการ diff แต่ละฟังก์ชันนะคะทำการกระจาย diff แต่ละฟังก์ชัน อันนี้เรา diff เลยเนาะ เมื่อกี้เราเรียนกันมาใช้สูตรมาแล้วเนาะ diff เลยนะคะ 4 เลขชี้กำลังตบไปข้างหน้าเนาะ เมื่อตบไปข้างหน้า 4 คูณ 3 ก็เป็น 12 x ยกกำลังลบออก 1 เหลือ 2 นะคะ บวกด้วยอันนี้เลขชี้กำลังตบไปข้างหน้าไปคูณกันได้เป็น 10 x ยกกำลังลบออก 1 เหลือ 1 กำลัง 1 ไม่เขียนเนาะต่อไปบวกด้วย diff x diff x มีค่าเป็น 1 นะคะ diff x มีค่าเป็น 1 ถ้าเขียนก็จะได้ว่า diff x by dx diff x by dx มีค่าเป็น 1 นะคะ นักเรียนจำตัวนี้ไว้ด้วยนะ มีค่าเป็น 1 ต่อไป อ้าว สัญลักษณ์ตรงนี้มันเป็นตัว t ใช่ไหมคะ เราใช้สัญลักษณ์ได้หลากหลายนะคะ อนุพันธ์อันดับที่ 1 ของฟังก์ชัน t ของเราเนาะ 7 ตบไปข้างหน้า x ยกกำลังลบออก 1 เหลือ 6 ลบด้วยเลขชี้กำลังตบไปข้างหน้า เอาไปคูณกัน 4 5 เป็น 20 x ยกกำลังลบออก 1 เหลือ 4 นะคะ ลบด้วย 8 ลบด้วย 8 อย่าลืมว่า diff x มีค่าเป็น 1 ก็เลยเหลือแต่ 8 นะคะ ต่อไป ตัวนี้นะคะ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน g นะคะ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน g นักเรียนก็ตบเลขชี้กำลังไป 4 5 20 x ยกกำลังลบออก 1 เหลือ 3 ลบด้วย เอาเลขชี้กำลังตบไปข้างหน้า ได้ลบ 3 x ยกกำลังลบออก 1 เหลือ 2 นะคะ บวกด้วย ตบเลขชี้กำลังไปข้างหน้า 3 คูณ 2 มีค่าเป็น 6 x ยกกำลัง 1 ไม่เขียนนะคะ ไม่เขียน ลบด้วย 9 ใช่ไหมคะ 9 diff x มีค่าเป็น 1 diff ค่าคงตัวมีค่าเป็น 0 ใช่ไหมคะ 0 ก็ไม่เขียนสิเนาะ ดังนั้นมันก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ